จ้าแพทย์ครับสุผู้สุคน มื้อนี้คลิปนี้แม่ล่ะยายจะไม่กายายจาไม่กาพาม่วนเฮ็ดหยังตาทอง
สวัสดีครับศิลาป้าพี่น้อง
ลาบปลา ตาทองอยากกินลาบปลาเด้อจ้าเด้อนี่ แซ่บๆเลย เห็นบ่ ย่างปลาไปซื้อมาเลยจ้า พี่น้องเอ้ย บ่ซื้อก็บ่ได้กินเนาะ กินของ
อื มจะได้กินได้ยาไปเนาะพี่น้องเนาะ
กินของหามากันยังบ่ทันได้เฮ็ดกินเนาะเฒ่าเนาะ เออจะไว้เฮ็ดเป็นนำเรื่อยๆเนาะพี่น้องเฮ็ดให้พี่ให้น้อง เห็นนำเรื่อยๆหามาก็มาทำกิน เนาะพี่น้อง นี่แหละอีสานบ้านเฮาต้องคืออันนี้ทำกินมันมีเวลาทำเด้เนาะพี่น้องเนาะอยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่มีเวลาทำเด้จ้า แฟนคลับทุกผู้ทุกคน มีแต่ซื้อได้ ต้มน้ำปลาแดก พี่น้อง ต้มน้ำปลาแดกไว้ก็สิไปพักบัดนี้ น้ำปลาแดกสด สวัสดีจ้า แดกสิแกะหัวหอม ก็จะได้พัก จ้าแกะหัวหอม ไปซอยตาทองตาทองยังไปหา หอมอยู่ เด้อจ้าตาทองยังไปหาหอมปี อยู่พี่น้องในสวน เดี๋ยวสิล่ะ ยายก็แกะแล้วยายก็จะไปล้างเนาะพี่น้องเนาะล้างก็จะได้มาซอย หอมปลูกเองเลยจ้า เฮ็ดทำกินเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปล้าง ใส่หลายๆจะมันหอมเนาะพี่น้องเนาะ ผักสี่กระปูบ่เกิดมันหอนแล้วพี่น้องเอ้ยก็ซื้อกินแล้วบัดนี้ อืม <laughs> มา หากินเนาะพี่น้องเนาะ ดูเพื่อกิน ลาบปลา พี่น้องลาบปลาดุก ถามมาเด้อ
ลาบปลาเขาซื้อมา
ลาป่า ยายก็ซอยหอมใบแล้วนั่น เอาเด้อเจ้าลาบแล้วก็ซอยหอมเป้หอมยังเด้อขอไปหาผักมาลวกก่อน ผักผงชูรส
เสื้อผ้าแล้วได้พี่น้อง
ตะท้องซอยคาเด้อจ้าเผาแล้วก็ซอย เอาพี่น้องเนาะ
พาลงไปด้วยพี่น้อง
ใส่คาลงไปนี่ ยายเก็บผัก ผงชูรส มาแล้วยายก็จะลวกแจว กับผักกามยาย ซอยผักซี กับหอมหยังนั่นหอมเป เนาะเจ้าเนาะ
หอมปีหอมแดง
หอมเปหอมแดง
บ่ทันได้ใส่แต่หอมแดงเอาดอกพี่น้อง
แต่แต่หอมแดง ผักซีพลังเด้อจ้าเด้อ ซอยหอมเนาะจ้าเนาะ ผักแล้ว
ซอยหอม
จะต้องซอยหอมหอมแดง
แดงเด้อพี่น้อง
ยายกะ ไปหาเก็บผักต่อ จะค่อยจะมา คนเนาะเสาเนาะคนเลยเนาะเสาเนาะ
คนเลยนี่
เลย
แต่จะไปหาเก็บผักวางไว้แช่ ต่อเลย
น้ำใส่น้ำร้อนๆเด้อจ้าเด้อนะ นี่นับไปไกลๆดิล่ะ นี่ น้ำปลาแดกร้อนๆเลย พี่น้อง ใส่มันสุกๆเลยนี่ ลาบปลาเอ้ยพี่น้องเป็นตาน่าแซ่บบ่ หอมหอมน้ำปลาแดกพี่น้อง จานใส่กับข้าวก็แซ่บด้วยนี่ ต้มน้ำปลาแดกใส่พริกผงแหน่โอ้ยแซ่บเป็นแซ่บ นี่ก็ลาบ นี่สุกพอดีเลยเด้อจ้าเด้อนี่ น้ำมันร้อนๆได้ปรุงมา
น้ำร้อนรัว
อืม ก็เรียกว่าน้ำร้อนลวก อันนี้
ปิ้งแล้วล่ะพี่น้อง
ปิ้งสุกแล้ว ผงลงไป นี่ ป๊าดใส่สองช้อนเลย คนเฒ่าที่กินบ่ได้เด้อเฒ่า อืม
ใส่สองช้อนชาหนึ่งดอกพี่น้อง
<laughs>
นาวนาวใส่แล้วเด้อพี่น้อง
มะนาว ใส่ด้วยจ้า
ใส่ชูรส
ใส่ชูรสลงไป
ผงนัว
ผงนัวใส่หลายเสียบหลายใส่น้อยเสียบน้อยเนาะจ้าเนาะ เอาขัวลงไป อืมหอมหอมพี่น้อง ตาทองใส่อีกลงไป ใส่น้ำหลายๆจะมันเจียวผักเสียบเนาะพี่น้อง <laughs> ตาทองมักใส่น้ำเด้อจ้าเด้อของหมกเพิ่นเฮ็ดเพิ่นแห้งๆเป็นมักนึง จะได้ จะได้เท่า
แซ่บอยู่ ยังอ่อนเกลืออยู่นะอ่อนอยู่พี่น้องไปเอาน้ำปลาไหมเนี่ย
<laughs> นะ ใส่ผงลงเนี่ยใส่
ใส่หอมเลยเด้อพี่น้องหอมแดง
ใส่น้ำปลาลงไปใส่หอมตัวนี้ใส่หอม
หอมปี
นี่
หอมปีผักชีหอมแดง
เอ้ยพี่น้อง
ใส่เราเด้อพี่น้องเด้อแบบนี้เด้อ
พร้อมเสิร์ฟได้เลย
อ่ะ
พี่น้องเห็นบ่ คือ เอเอเล่เลยไม่ออก นี่แล้วพร้อมเสิร์ฟได้เลยเด้อจ้าเด้อ
แล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อแล้วเหรอ
อ่าเฮ็ดแล้วแล้วนี่ มีผัก แจ่วหลายอยู่ ผักบัวเขือผักพืชรสแล้วก็ ผักตัวที่ยายดองไว้เลยจ้าผักกุม ลาบปลา แต่ยายบ่ได้กินอ่างหรอกเด้อจ้ามากินมาเอาในยายเด้อสุผู้สุคน ยายบ่ได้กินอ่างหรอกยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละ มาแตกสะกันตาทองยังไปหดของอยู่ก็ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายในเด้อจ้า ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายก็ขอโทษขออภัย เด้อจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า ลาบปลาดุกแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมาเอาเด้อจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ